นะฮะถ้าสิ่งใดที่ผมพูดผิดไปท่านก็โต้แย้งติชมผมได้
ฟังข่าวคลิปที่ 3จ้ะ
เห็นไหมครับเมื่อกี้บอกว่า
น่าจะเป็นคลิปที่ 3
ทนายอย่า นั่นเลยมันดูแล้วมัน ไม่เหมาะสมผมก็ขอกราบขอประทานโทษเห็นไหมครับ นะฮะ และ ในไม่ช้านี้ภายใน7วันนี้ นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ผมพูด รอรับหมายเอา นะครับผมเชื่อว่าคุณแตนคงจะต้องรักษาสิทธิ์แน่ๆผมเชื่อนะครับ ตั้งแต่เขาไปอะไรนะวังน้ำเขียวอะไรผมยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับ ผมเจอลูกความผมเท่าที่จำเป็นครับผมไม่อยากเอาความกดดันไปให้เขา นะครับแล้วก็ ฝากพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับเวลาลงอะไรต้องให้ความระมัดระวังถ้ารักผมนะครับ ถ้ารักผมและให้เกียรติผมนะครับ คุณต้องลงหัวข้อหรือลงอะไรด้วยความระมัดระวัง แต่ถ้าท่านไม่รักผมไม่ให้เกียรติผมถ้าลงข้อความอะไรไปที่ไม่ดีผมก็ต้องไปปรามท่าน นะครับผมยืนยันนะครับยังยืนยันจนวินาทีนี้ครับว่า พี่อัจฉริยะมีสิทธิ์มีอำนาจในการไปยื่นหนังสือร้องขอตรวจสอบได้ แต่จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองร้องขอตรวจสอบ โดยเฉพาะถ้าหากมีการร้องตรวจสอบและมีการกระทำอะไรก็ตามที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องไปรับผิดชอบเอาแต่ถ้าสิ่งไหนชอบด้วยกฎหมายท่านทำไปเถอะครับ คนในสังคมต้องมีคนอย่างท่าน นะครับ ในสังคมประเทศไทยต้องมีคนอย่างท่านสักคนหนึ่งหรือหลายๆคน นะครับสังคมถึงจะน่าอยู่ แต่อย่าให้ท่านใช้ดุลพินิจ นะครับใช้ดุลพินิจ การถอยหลังไม่ใช่การเสียฟอร์มหรือการอับอายอะไรการถอยหลังไปแก้ไขในสิ่งที่มัน ไม่ถูกต้องนั้นเป็นสิ่งที่ผู้เจริญสามารถทำได้ นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านมีสติปัญญา นะฮะ เพราะฉะนั้นคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นเต็มโรงพักกกอกไปหมดเนี่ย กกตูมนะครับ มันเป็นคดี แบบไร้สาระก็มีคดียุบยิบยุบย่อยก็มี นะครับผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมต้องไปแจ้งความนะผมยังคิดอยู่แจ้งความทำไมเนาะ นะครับอย่าไปเลยครับเรื่องเล็กน้อยมองผ่านไปเถอะครับ เรื่องเล็กน้อยมองผ่านไป นะฮะ นะครับ คุณ ที่มาจากทางภาคเหนือนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้ นะครับ แล้วคุณพิจารณาดูแล้ว นะครับสิ่งที่คุณมาเป็นพยาน มันไม่ถูกต้อง คุณจะต้อง ไปแสดงตนอีกครั้งหนึ่งที่โรงพัก และ ออกอากาศให้กับสื่อต่างๆได้ทราบ นะครับว่า นะครับคุณที่มานั้น ต้องการมาเป็นพยานเรื่องอะไร ไม่ได้มีเจตนาจะมากล่าวหาหรือมาเป็นพยานเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งความเท็จ ตามที่ได้มีข่าวออกไป นะครับถ้าหากท่าน ไม่ไปแก้ความบกพร่องตรงนี้ ก็ต้องไปรับผิดชอบครับ ทำเพื่ออะไรครับ นะฮะทำเพื่ออะไรครับ นะฮะ นะครับผมฝากเป็นข้อคิดก่อนจะปิดไลฟ์นะครับ ผมได้คุยกับทางคนที่ภาคเหนือแล้วหลายครั้ง โดยที่เขาเป็นคนโทรเข้ามาหาผมเอง และได้พูดอะไรกับผมต่างๆมากมายเหลือเกิน นะครับและมีการกล่าวอ้างถึงบุคคลต่างๆมากมายเหลือเกิน นะครับ นะฮะถ้าวันนี้คุณไม่ออกมาแก้ไข นะครับคุณจะถูกใครก็ไม่รู้ดำเนินคดีอีกเยอะแยะเลยครับ นะครับ ผมบอกคุณแล้วครับว่าให้อยู่ในศีลให้ปฏิบัติธรรมอย่าไปยุ่งกับโลกภายนอก แล้วคุณขอคำแนะนำจากผมผมก็ให้ไปหมดแล้วไปลงประจำวันสิ ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจตัวนั้นไปลงประจำวันสิผมพูดจริงไหมครับ คุณลองคิดดูดิว่าผมพูดจริงไหม ผมพูดจริงนะครับต่อหน้าพระที่อยู่บนหัวผมเนี่ยครับไม่ใช่อะไรก็ต้องไปอ้างพระนะครับไม่จำเป็นนะครับ ใครเชื่อก็เชื่อ นะครับ นะฮะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ นะครับความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่บางคนบอกพูดความจริงแล้วมันอาจจะตายได้นะ <laughs> บางทีนะ <laughs> ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความเท็จนั่นแหละครับจะพาเราไปเสียหายพุทธองค์ท่านก็พูดไปอยู่แล้ว ไม่งั้นท่านจะกำหนดไว้เหรอมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะครับ อย่ามุสาวาทาครับ นะฮะ วันนี้คุณกำลัง มีปัญหา คุณก็ต้องไปแก้ไข นะครับ ผมเป็นทนายวิชาชีพ ผ่านงานมาพอสมควรไม่ได้เก่งกาจสามารถ สามารถเลยนะสามารถมาจากไหน นะฮะ เพียงแต่ว่า ยึดหลักกฎหมายให้แน่นๆนะครับแน่นๆอย่าผิดหลัก ยึดหลักศีลธรรมแน่นๆอย่าหลุดออกไป นะครับ หลักความจริงแน่นๆอย่าหลุดออกไป รับรองครับ คดีไม่ไปไหนหรอกครับตรงไปตรงมาครับ นะครับ ตรงไปตรงมาครับรับรองได้ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น ท่านจะต้อง เข้าไปนอนคิดนั่งคิด ปรึกษาผู้รู้ ไปปรึกษาทนายความที่ท่านให้ความเคารพนับถือ และเชื่อใจ ไม่ต้องมาโทรปรึกษาผม นะครับ แล้วก็ให้ทนายความติดต่อมายังผมก็ได้ ว่าคุณเองเนี่ยต้องการจะเคลียร์ตัวเองอย่างไร นะครับถ้าคุณยังเชื่อ คนที่ เขา เรียกอะไรเขา บอกให้คุณมา ก็ไม่ต้องติดต่อผมครับ ไปเจอที่ศาลเลยครับง่ายดี ไปเจอที่ศาล ไปเจอที่โรงพักคุณไปรอรับหมายจ้างทนายเยอะๆนะครับไปจ้างทนายหลายๆคนเพราะมันหลายคดี งานนี้มีติดตารางแน่นอนครับถ้าไม่มีการเคลียร์กันกับผมเนี่ยมีการติดตารางแน่นอนครับเพราะมันเป็นการกระทำความผิดกฎหมายอาญา นะครับแล้วมันหลายข้อหา นะครับ คุณไปสวดมนต์สิคุณบอกคุณนับถือองค์พระพิฆเนศอ่ะเหมือนกับผมอ่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศอ่ะ ท่านสอนให้คุณทำดีหรือทำเลว ท่านสอนให้คุณพูดความจริงหรือพูดความเท็จ นะครับเขาบอกกับผมว่าเขานับถือองค์พระพิฆเนศ นะครับเขาเป็นคนสร้างองค์พระพิฆเนศเก้า กี่เศียรนะไม่หลายเศียรมากไปถวายวัดใดวัดหนึ่ง นะครับ ระลึกดูครับ ระลึกถ้อยคำที่น้องคนนี้ได้พูดกับพี่พี่พูดกับน้องคนนี้ ในวันนั้น ว่าพี่ ได้กล่าวถึงใครบ้างในการสนทนากับผม พี่นะครับได้พูดในทางเสียหายอะไรไว้บ้าง นะครับ ผม กราบวิงวอนให้พี่แก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดซะ พี่ต้องกลับไปแก้ไขครับ การเดินถอยหลังเพื่อกลับไปแก้ไขจุดบกพร่องหรือความผิดของเรา ไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่ใช่เรื่องน่าอาย นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ดำเนินการแก้ไขสิ่งนั้น มันก็จะมีปัญหาตามมาข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะฮะคุณบอกผมเองว่าทนายเป็นคนมีศีลทนายเป็นคนดี ผมก็ชมว่าพี่ก็เป็นคนมีศีลเป็นคนดี นะครับ แต่วันนี้พี่กำลังทุศีล พี่ทุศีลครับ เอาความจริงมาพูดให้ชาวโลกรู้สิครับหรือไม่ ถ้าพี่แน่จริงมาอยู่ต่อหน้าผมผมจะเอาพยานหลักฐานทั้งหมดแสดงต่อชาวโลก เอาไหมครับผมจะแสดงต่อชาวโลก แล้วพี่จะมีน้ำหน้าไปอยู่แถวภาคเหนือไหมครับ มันจะเสียชื่อถึงครอบครัวตัวเองไหมครับ นะครับมันจะเสียชื่อไหมครับ นะฮะ กลับตัวกลับใจยังทันนะครับ กลับตัวกลับใจ เดินทางกลับไปที่กกตูมครับ กลับไปที่กกตูมครับไปหาพนักงานสอบสวนนั่นแหละครับ ไปบอกเขาครับ ว่าที่มาเป็นพยานมาเพราะอะไร สำนึกแล้วรู้ตัวแล้วว่ามาผิด นะครับ ขอให้การใหม่ ขอให้การแก้ข่าวแล้วต้องแถลงข่าวแก้ข่าวให้เขาด้วยนะ คุณจะต้องแก้ข่าวด้วยนะ คุณเอ่ยอ้างถึงคน แถวแถวเพชรบุรีอ่ะ นะ เอ่ยชื่อให้ผมเห็นด้วยทั้งหมดเลยอ่ะ นะฮะ ถ้าคุณไม่แก้ข่าวนี่นะ คุณก็รอรับหมายแล้วกัน นะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหมดเลยครับพี่ๆน้องๆครับมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายอะครับ นะ ผมนี่น้อยใจนะครับอุตส่าห์คุยกับเขาแบบลูกผู้ชายว่ารับรองได้ครับว่า อยู่ในตัวผมแล้วเนี่ยไม่ไปไหนยกเว้นผมตายไป ผมเป็นคนที่ค่อนข้างสัจจะ คำไหนคำนั้นครับ นะครับ คุณผิดสัญญาก่อนนะครับ คุณผิดสัญญาก่อนแล้วก็ วันนี้ทางผู้เสียหายเขาเสียหายจริงๆเขาเสียหายจริงๆครับเขาบอกผมว่าเขาเสียหายมากเลย อยู่ดีๆคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับในการรวบรวมสตุ้งสตางค์มาให้เขาเมื่อปี63มาเป็นพยานว่าเขาแจ้งความเท็จ เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอในโลกนี้ คุณคิดว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะต้อง
มันมีด้วยค่ะเรื่องใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย จูนจ๋าจูนเศร้าเหนีย มาฟังคลิปของท่านทนายสมเกียรติเร็วๆ